สบายดีสบายดีเลยสวัสดีเด้เอพ่อเม่พี่น้องป้าลุงไอเอฟซี FC, ที่หักแพงเบิร์ดสุกูสูคนวาซิยูประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศการยินดีตอนหับเขาสู่ซอง YouTube น้องตูบี้ปันซุกอีกแล้วพี่น้อง <YouTube. S 1> โดยมาพวกมาพ่อครับน้องตูบี้เมื่อนี้กาาได้เดินทางมาเยียนซาวบวัวคือเก่านะพี่น้องเลยโดยแต่ว่าการ มาคับมาทีมงานแหละพี่น้องเตบมบู๊ว่าไปไซเบิร์สเลยมึงไซอันขึ้นไปนะเราไปจักพี่น้องเลยเอ้าโอ้โหเอาเสร็จเลยสบายดีเนาะเอพีสบายดีน้องตุ้บี้ทุกท่านเอาคิดบอาบอลอยู่ได้เมื่อกี้นาะมาได้นี่นะแต่ว่าไปเปิดกล้องเนาะโดยโดยอันนี้เรากลับมาหอดเรียนเสร็จบอลเลยเนาะโดยหลังจากที่ว่าต่อจากคลิปตัวคลิป คลิปตู้ซิดเตยพี่น้องงั้นจาว่าเพิ่นไปซื้อกันเครื่องคองเนาะซื้อซื้อยังปะไม่ฟาไม่ฟาอ๋อไม่ฟาพี่น้องแต่กาน็อดแนอยู่ซังเนาะตะปงตะปูพี่น้องเลยอ่าฮากาสทีหอดแล้วโดยมาหอดแล้วแต่กาสียังบริโภคลงให้เจ้าได้เบกลงเจ้าเละเจ้าตัวใหญ่ยู้เคยเบะมาได้แน่นอนน้องแน่น้องยังแข็งแห้งโอ้ยออกกซยันเนาะโดยใอยกันคนละไมเอามือเนาะหามลงแม่นเพราะว่ามันเก่บโบแมน ของหนักเลยคลองเบาได้เนี่ยโอ้หนัดยองคนเดียวนี่แบบบริได้เดี๋ยวเคพี่น้องเดียวอ่ะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่ามียังไงที่เขาซื้อมาขนาดไปไปเจ้ามาเพือนเนาะพี่น้องตอนนี้กันตัวสีกับตัวคำพอใช่ไหมนางน้ำสาบัวพี่น้องดีสบายดีสาบัวสบายดีโอสบายดีตัวสีตับตัามเนาะโดยอากาศสมมติว่าบัตรเห็ดเฮือนเลื่องนี้ อยู่ทางข้างนี่เห็นเป็นเดินเฮื่นกับได้เนาะขักความน้องกวางเนาะมันโฮมดีปพต้นไม้เขาก็ปลูกไว้ห้แล้วเขาถมเขอยู่บ้านทางทินเขาเนาะแต่มันโฮมทางเข้ากันดีเนาะโฮมสบายเลย เย็นสบายสาวนาโดนห่อนในตัวเลยฮดนแดดห่อนอาอันนี้ลงบ่อาลงไปสบัวไปนูกเจ้ามาย่อลงไปกับเจ้าน่อเกินแหนมเลยได้ยินมีบ่างเลยพอแม่นแล้วแม่นแล้วตู้ซิดกับตู้ข้ามเหมือนชิย่อหายเมื่อกี้เพคนยังแบบจมปวดขาอยู่นะพี่น้องไอ้สบัวไอ้สบัวแนมเม่งก็ได้เนาะโดยอ่าแบบนี้ พี่เป็นคนย่อให้ใครถือกล้องให้ก็ได้ถือมันสามกล้องเลยได้ฮะต้องถืออะไรบ้างนี่ต้องมีมีขาตั้งอ่าน้อตัวนี้ตั้งกล้องจะกันเอ้มาในี่ตั้งอยู่โน้นนี่ก็ได้นี่โดยโดยอันนี้อหนึ่งได้พี่น้องได้โอ้โหเ่็นบอกว่ามันมีก้อนใหญ่หลายเตัวเลยก้อนใหญ่หลายคือว่าแล้วแต่ปัญหายากงในคนละแต่ว่ามันอึดแหงแหงแหงใหญ่ใหญ่หางหาง นี่ก็คือขี้หินเหรอเนาะรถสามพันได้หนึ่พี่น้องเหรอเนาะโสามพันแมนว่านปลายน้อยๆผู้แหละนี่นะสามพันปลายกอนี้ก็ใหญ่นะตุ๊เนาะโดยวันใหญ่สำนีนะใช้ได้ยุ่งสำนีนะเฮาเทนี่เทพื้นเทยางนะเทคานเนาะตุ๊เนาะแม่โดยนี่ก็คือมีก้อนดันเนาะไม่ระเบิดโอเคพี่น้องเดียวเน่ยข้ากับสี่ยอที่ที่มาเราก็สี่ยออลงหายซาบัวก่อนเนาะ เป็นหนึ่งเด้อแนวประตูบีเขายัดทางกล้องก่อนพี่น้องว่าสิย่อซอยเพิ่นโอเคพี่น้องแนวประตูบีสี่แไปย่อซอยกั้นพี่น้องเพราะว่าแนวหนักแนวหนักเราก็ต้องซอยกันก่อนพี่น้องเลยโดยโอเคแนวประตูบีไปแก้ซอยดูที่ประตูค้ำ คนละคนล่าคลมน่ดล้วกแวผูลงมาน่ะเป็นเพิงบอกแม่เจวาน่ะแจวถุงนัดเนี้ยนะอาเป็นไย่แก่าพวกนัดพวกตะปูนต้องให้ตะอ่อาไวเแต่ยวอยู่ตรงเนี้ยมะอแล้วจะได้หารมากเห็นหอนมากเห็นเยอะเ ป้าทกคนบริบาลด้นี่เอ้เอราานึงพ่อเินได้ประตูอามมันตัดเาไปนะอามิก็ได้ๆได้ๆได้เฟพ่อเฟินย่างก่เออตดิกินลยได้้มาทคนาคนได้แล้วทานึงเดี๋ยวก่อ นอักบ่ร้แบบลงมาน้ม่โอ้้นี่ไม่ไดอยอนางไม่ซีรนี่ไะอ้ต้งนด้กินเพิ่งไงเนาะเขึ้่นเก่าเลยงานมันไม่ถูก่อทไ่าสก้อนดแค่ินอนเอ่ขึ้นไ

เลกน,นานไตตัวต้องหนักเด้อแต่ละมือมีหกหกตับเด้อให้บิดลงเ้าเลยข่อยเลยยังยังยัง่อยได้เอ็สิกนะเนาะ ยุกอยู่บ่ตู้ันนี่ยุกอยู่บ่ตู้มาเลยยุกอยู่บ่ตู้คนนั้นตู้อันนียุกอยู่บ่ตู้กลางเจ้าเฮ็ดจริงครับเออป้ามีต้นมะนาวเชื่อผลมาพอดีก็แล้วคือไปเที่ยงปูเจ้าขึ้นง่ายส่งไฟมันหักไปยากเลยเฮ้ยจะาขึ้นยากไปจะเดึ้นจะเด้ง่ายจะค่อยนี่แหละเอานนี้เจ้าขึ้นกับ เององเอันนี้อ่าไปขอขอขอูนชุบบัวอัน้อันเ้เปนหูเปมัหนักไอไอน้องตุ้ยอยู่นาคอยูชนอเป็นแต้คันเอไงเราจะเป็นคนขัตให้กางเลยบอกจุกจุกางจ้าไโได้งเนาะ

ตาจะดูนออกแล้วที่เดียวมันเป็นอรอันเดียใจสิดึงบะไรดึงไม่ะดังมือด้ยอืมคื้ว่ายุบมีนไปเปิดเปิเปิดเปิดเปิดเปดเ้ไอ้เดียวเปิดตู้นอ กอ้อยพ่มเมนต์กอยเต้อยไปไมเมนระเบิดโมอยระเบิดพนบอกโมเมนต์ระเบิดคนใครอยู่ระเบิดซัดงงัดกันนนได้ดดอกบะไบ้างเลยบ้างเลยบ้างัดเลยบบนี้ัดเลยบนี้เ้ยวต่กับอกปแขงกันนะถัดเลยแบป้าด้

ใพีทึงพี่เออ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 ่างีอึ๊บมาโยงังไข่พีทโยงไม่พนสอยเฮนั่งยังบ่เรืวอยู่นั่งอันนเทียบเทียบเทียบิยงิน เดี๋ยวกไเดเดี๋ยวก่อนจ้ะหันดูเลยดูอย่กันเฮ้ยสับเอกนได้เอ้ยเราเนี่เราองไ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปไปไปโอ้ยโอ้ทุกปาทุกสวยด้ยทางนะดี่สิรินี่ อายุคาับต้อการแบบนี้น,นี่แหละเรียบร้อยลายคนสอยกันเนาะแต่กะกี้คือพัังเรียบร้อยบาดนี้น้องเลยจะพันั่งร่วมกันดูฟูิตูป,ปูแล้วมยนางแล้วัด,ดิวไมพี่น้องเลยใหนันงกุ้งอหนเหนื่อยดิพี่น้องเลยก้เยงเนาะคอยกาขอบใจคาตั้งกล้องไปหิว่ะแม่ อันตุบีดยแปึงแป๊บนึงูครับอันนะอยู่ในบ่อนักได้สบวัวไม่ใส่คลองเล่นนะพี่น้องเลยโอ้ยหนักนึ่้นิวบลูกล้ามเพราะมันเป็นหมัดหมัดผูกไปจักพ่อพี่น้องชินหอบ พอนักแลยวฮะเนาะนักแล้วฮะยังยังยังเนี่โบหิวอีกได้นี่โอ้โหหาชิปโดหูยักษ์นี่ตัวตัวตัวโอ้ยขุดแข่งขุดขาเลยอ่ะซัพโบอึ๊บหนึ่งสองซัพโบขาดตีได้บ่ได้บ่ได้เออไตายต้ไต้เอา

เพลวอะไรพี่น้องเ้ยกาสิคอยขึ้นถึงเฮือนซาบัวเด้อเซเว่นเพิ่นพี่น้องเลยมือจะเป็นอย่ไนนะดักบ้าอเซเว่นเพิ่นขคยดีได้นี่้วก็มันึลเนผ้าแล้วมันจอดสบายดีสบายดีสบัวสบายดีน้องกุ้งบสบายดีอสบายดีเมยเนาะ ขอนยาได้พี่น้องขอนยาตังกล้องกันแกมพนันแกมน่เกมายมากพี่ก็จะแพี่น้องเลยอือวีขอนยานั่งขาพี่อืยังยังบ่ขึ้นมาอีกเอานังเปิดินังตันจเจอาได้ปนี่ยจอได้ินังหัว้านใดก็ได้โอ้ขึ้นมาอยู่เื้านหลังไงพี่มาขึ้นมาลายบุกาบ นา่งดอกไปนังยังบนเข่ามาอีกโอเดีู๋พรหน้าขอบตาเลยมือนเนาะเข่าไว้พลิกจะได้นี่หย่ับมานั่งนี่ก็ได้เ่มานั่งเนาะทำไปเด้วก่อนบ่านี่ครบหน้าครบตาเลยเนาะเมื่อนี้เนาะพร้อมตากันเลยสี่คนเหมือนไม่ได้ไป้าองเฮียนบ่ คู่อันเพื่อนให้ไปเกี่ยวข้าวอือจะ้ยบอะไรไปขาอยากินน้ำก่อนจะเล้ยบอะไรไปเนาะนั่นในสมนุคข้วกับมี่ชาสี่คนนี้แม่นยังไม่เท่าห่างเลยเจ็บตาแล้วเนาะเจ็บกะเอากระดาษชิ้วไหมแล้วค่อยสับๆหอกเนาะแล้วเสร็จเนาะไม่เท่าสีแห้งได้แล้วมันแดงตาตาแดง โทรศัพท์ดิ่นได้ในบ่อโทรศัพท์นะโดยถ้เห็ดให้แล้วม่เท่าเห็นยี่บ่ออ่านยังมากินไหมจับซ้แล้วบุ้งซ้ำบ่้งไข่ก็ยังบุ้งแล้วเฮงบุ้งกันหมจังอันนี้เอาเห็ดเฮือนนั่นแหละเดี๋ยวจะบอกว่าไม่เห็ดเฮือนนั่นแหละเนาะไม่เอาเห็ดเฮือนนั่นแหละซื้อเบุดเกือบเป็นหมื่นพอได้หัน จะเป็นหมื่นพูได้คือว่าน้อยเดียวหนึ่งเนาะเอามาชาวบัวเห็ดเบียกอ่ะเป็นเดือนพู้เล้เนาะหมื่นหนึ่งเนาะเอาเอามาพี่โอดเอามาพี่โดดนั่นบอกชาวบัวทํามาจาทำงานกับเป็นเดือนพู้เล้เนาะอยู่ไทยกับเป็นเดือนแรกกันเราเห็ดเวียกเนาะนี่คือเก้าผููที่ชื่อไหกะทางผู้ใหญ่เป็นอยู่ทางอัน แฟนไทยยอะไรเป็นชื่อให้นี่เขาก็ยังขาดแต่สร้างมาเพิ่นเพิ่นรัวกาฮาวานนี่ว่าอีกสองมือเนาะเพราะว่าลูกน้องเพิ่นยังเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่ากืบเกี่ยวเข่ากืบเกี่ยวเข่าเพิ่นขอเวลาอีกสองมื้อนี่ซ้ำนาอยู่คนน่ะซ้ำนาสุดท้ายอดอดไปก่อนเนาะแย่งได้เฮือนงามต้องอดใจรอเนี่ยก็ได้เฮือนงามอยู่แล้วป่านนี้บอญฮน ขักปัญญานาะแบกลงมากินนี่เนาะไม่เท่าดีใจยุ่บ่าไม่เท่าดีใจอือสบายอยู่ไหนเนาะเฮือนนนี่เนาะเธอเฮือนงามแล้วทำเฮือนแล้วนี่ชีวิตมากบ่มากหรือเสียไว้ท่านหหลังนี่แหละนั่นเอาไว้เป็นความทรงจำผมมีหน้าบ้านหน้าเมืองไม่แกละเอาแม่เอากระแกบไม้ไว้เนาะไม่ไม้่ผลลายเติบได้นี่ไม้แป้นนี่แต่ไม่เป้นใหญื่อยเมื่อนางพักนาหนึ่งตัว กบไปแล้วไหมกันได้ไว้เฮ็ดอ่าเฮ็ดตูบน้อยนางหลินเนาะตูบด้วยเฮ็ดขอบขอบเป็ดขอบไก่แม่นได้คือการได้คือการเบิดนไม่หยุดไม่ยาดจะไหมเบิดได้กันเป็นเอ่ยไมมกันย่างอีกไหมนะใหญ่ใหญ่ย่างจะว่าเช่นนี่มีตูงงามเด้ดนี้ตัวนัการบังคมงามเลยตัวหิตตูหิตตูหิตตูผสมแล้วอันนี้ฮะก็เอาขึ้นมาเปลี่ยนปีนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนะ นี่แต่ไม้จังไพมันสีฮักขนะดเมื่กี้มุ่งหง่าเด้อันนี้หากันมาเปลี่ยนปีที่แล้วเจ้ามุ่งหง่าอีกแม่นค่อยหาก้วที่เปลี่ยนปีที่แล้วแล้วก็คางนี่ก็คือเอาไม้จังไพอโดยแห้ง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 นักกานี่อีกมีแต่ไม้จังไพรโดยจนแบบมันโยดลงมานะแต่ก็มุ่งหง้าอันนี้คือเปลี่ยนเออไม้จังไพเนาะ มีทั้งงอกทั้งงูมีนอย่างเต็มเลยอยู่ทั้งนี่ฉลากกสีเข็บีเข็บสวยมันหนักแล้วใหม่ถุงไหมฮ่าฮ่หาทะบวกกัเลยเปลี่ยนไหนได้สังกะสียังไม่ใหม่อยู่อย่เนาะยังใหม่ยอยู่เปลี่ยนปีนี้สังกะสียังไม่ใหม่โอ้มีอาวุธอีกนะนเนบอยู่ทั้งหมู่บ้านบังเลือกพลเอขึ้นมาน่ะขี่ขี่กีดด้ดำดำดำนะลงบดคนนอนเลยบนได้ผิดไปจุกเฉินจะหาแทงเลยอ้เนาะ ่ประมาณนี้เนาะดีใจน้องสบัวเนาะอดเอาอีกสองมือเนาะเด็กน้อยสองคนเพื่นพื่อนเนาะนายครูให้ไปเกี่ยวเข่าแล้วบบไปบบไปเกี่ยวเข่าแดดเลยเนาะแดดบบเคยบบเคยเกี่ยวนะโบเคยเกี่ยโอ้จับเพื่อนโบเคยเห็นนาเนาะเพื่อนบไม่มีนาเนาะเลยบ้เคยเห็นนาโดยโบไปจะได้อันยามวันนอกมันนาเฮาคำว่ายามให้ยามนาในครูกะ อาัานใหเหียนไปเกี่ยวเขาเนาะดูดถ้าเหียนเฮากันสิแบบน,นี้แหละบวกบวกกันดอกเนาะต่างคนต่างซอยกันเรียนทิศนี่บนทิดพุ่นไปจังเนาะเรียนรู้มือเยียนผ่าฮัตบอกเห็นบอเฮ็ดถามคนเขาเหียนติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกผ่าฮัตมือนี้นอ่าเที่ยงบัดนี้ผ่าฮัตมือนี้นะอ้าวเจ้าเที่ยงนักเหียนบ่เจ้าบันสมบูรณ์ท่ยงนักเหียนเลยบัตร อันประหัดเนาะไม่เถ่าแล้วยังจืออ่ามันประหัดเนาะเดี๋ยวข้าสิบอกผู้ที่ว่าซื่อมาให้เจ้ากะเพื่อนไม่ได้ต้องการอย่างคือเก่า่นจะเห็นไม่เถ่าอะไรกะครอบครัวแด้สาบัวนี่ได้อยู่ได้บ่ให้นอนตากลมตากฝนหนาวเนาะเลยเห็ดให้มีประตูประตงังเรียบร้อยนะว่าอาจจะเห็ดบบเล้่วกะสี่คอยเห็ดซอยไปเพิ่อนเ่านะโดยจะคอให้อัน อ,อดทนไปก่อนคนน่ะบร่ได้ต้อตงการอย่างน้อยม่ต้องการเงินต้อง,ง,งการคำแค้นมามีแต่ผักเป็นกําลังใจให้ชาบัวสู้ๆต่อไปเนาะเรื่องเรื่องหัวใจกะยุดมาก่อนบอ่อือวยอะไรคุยได้บอ่อฮะเรื่องหัวใจบกะการทามีกะคุยแต่ถาม่มีกะ ยดไว้ก่อนบรได้ซีเรียเนะกับครัวแม่กับลูกเนาะแม่นถ้ามีผู้ใดจริงใจพร้อมที่จะครอบครัวกัเฮาก็ได้เาโดยโดยโดยขอให้จริงใจลงาบงซนี่แหละเนาะเฮาก็ได้ละแม่นทุกก็ทุกนํากันมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือก็คมีคมพริกมเกลือมันต้องมีตัมีบ่มีมันต้องมีบ่มีก็ไปตลาดน้องคุ้งน้องแกมดีใจอยู่บ ฮะคือบน่ลงไปย่อซอยข่กินนี่ไ <c ười> ปยยอดย่อป้าบางนักหนึ่งอื่อบเกือบเป็นหมื่นพวกสิในเฮือนในบานี้เนาะสิบไปนอนในเฮือนไม่ตอนนี้เนาะบานนี้เนาะอ่ะสิประมาณนี้ใะกะ,<น>ใะขอให้สู่เนาะครอบครัวสบัวมาภาคขอบขอบขอบใจเพื่อนแน่นอะใจทั้ง<น>เพื่อนอยู่ อผู้ใหไปดูฟังไทยูไปแม่เ่าใหเด้อผู้ใหญ่จะดีสวย้วไต่ให้สุขภาพแข็งแรงขไมาไขเจิบไม่ไข่ความได้ทีนี้ไปไกลไกลคนจิบไข่อยูีนี้จดคีแตวามสุขคามกลารสลิถีตไปจัดสัด เพื่อนก็ดีใจเนาะดีใจเพื่อนเบิ่งเพื่อนก็ดีใจเห็นครอบครัวสบัวมีความสุขมีหัวยิ้มขึ้นแต่ละมื้อเนาะจะแต่เขากงดีใจเมื่อได้เข้าบ้านเมื่อบ่เมื่อเลยพอเข้าก็เชฟไปเรียกใึ้นในมื้อีปข่าวสวรรค์สวรรค์ตอนนี้ตัวเมือง่อแล้วเนาะสิบประยูกินข่าวเที่ยงนะบริตุดและเมื่อนี้คันยูคันยูอีแม่ชีเห็นนั่งหงกินเมื่อนี้คิดว่า ยังก็มียังก็ให้กินหน่อไม้น้ำมันไปแล้วอ๋อิได้กิได้เบิดเฮาก็กินได้เบิดอยู่เฮ็ดให้กินกเนาะโ้ไปอเนาะมานี่เนาะสบายดีสบายดีสบายดี่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคเกลกระเทียอ่ะข่อยปิดก่อนเนาะตู้โดยโอเคพี่น้องสําหรับคลิปนี้กสิประมาณนี้เนาะเฮาก็ได้มามอบเครื่องมอบของมอบก็ตู ไม่ฝ้าเนาะไม่ฝ้าทีเพิ่นากานลมไม่ล,กลมการลมเนาะโ,โอ้โดยฮากะมาหอดจอดเทิงเงินสาวัวเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยโดยกามีเล็กตะปูเล็กตะปูพี่น้องฮากะได้มอห้เพิ่นเป็นทีเรียบห้อยพี่น้องกะอารมณ์หอดเทีอนอดซ่านเพิ่น,นแล้วพี่น้องเลยโดยกะดีใจนาครอบครัวสาวัวเนาะทีเพิ่นชิได้เฮือนใหม่แล้วพี่น้องกะดีใจนําเพิ่น ขอบุญขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีทางตูซิที่เพิ่นเมตตาสงสารขอบครัวซาบัวให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮช่วยภาพเข้มแข็งไปจาโกโรคภัยไข้เจ็บเห็นนางข้าเห็นยังข้า,ยขาอยังก็ขอให้เจริญจเจริญขึ้นเก่าๆวด้วยด้วยการผ่าพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ตสุขสุคนเป็นกำลังใจให้น้องตูบี้เนี่ยด้อพี่น้องเผื่อสิได้เห็ดมีกำลังใจเห็ดคลิปต่อๆไปเนาะและการที่สำคัญพี่น้อง ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกบเบิ่งคลิปให้บาตูบี้แต่ตัวฉันจบจะขาบโฆษณาบาตูบี้เ้อพี่น้องเลยโดยโอเคพี่น้องสุดท้ายนี้บาตูบี้รู้ป่ะเราจะอย่าผิดพลาดไปกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลยโดยสุดท้ายนี้บป็นที้เขากล่าวคำว่าสบายดีอ้าวสบายดีตู้